วันนี้พลอยจะพาพี่ๆทุกคนมาลองทานร้านนูดเดิลบีฟร้านนี้เขาจะอยู่ฝั่งท่าข้ามนะบรรยากาศภายในร้านก็ประมาณนี้เลยทุกคน ร้านนี้เขามีเมนูให้เลือกเยอะมาก มีทั้งข้าวมีทั้งก๋วยเตี๋ยว ผัดไทยหอยทอดก็มีนะพวกจิ้มของทอดของหวานก็มีให้ครบ มาร้านนี้ก็คือครบจบแน่นอน พี่ๆคนไหนเคยมาลองทานแล้วบ้างคะ เป็นยังไงบ้างฝากคอมเมนต์หน่อยนะ วันนี้พลอยก็สั่งเป็นเมนูผัดไทยกุ้งสดมา แล้วพี่เจ้าของร้านบอกว่าเขากำลังทำ food truck แล้วนะทุกคน อันนี้พลอยชอบสุดๆ หมูสเต๊ะร้านนี้เขาอร่อยมาก ตัวหมูนี่นุ่มมากเลยทุกคน นี่ก็ได้มาแล้วผัดไทยกุ้งสดของพลอย ส่วนอันนี้เป็นกะเพราตับไข่ดาว เมนูนี้กะเพราหมูตุ๋นไข่ดาว มาถึงไฮไลท์สำหรับวันนี้หมูสเต๊ะของที่นี่เขาอร่อยมาก น้ำจิ้มอันนี้ก็คือดีมากเลยทุกคน นัวๆกลมกล่อมมาทุกคน แล้วเขาก็ปิ้งขนมปังมาให้ด้วยนะ ก็คือกินเพลินจริง เมนูผัดไทยของที่นี่เขาก็อร่อยนะทุกคน เส้นเขาเหนียวนุ่มมากเลยอะน้ำซอสผัดไทยก็เข้มข้น พลอยแค่บีบมะนาวใส่ก็ว่าอร่อยแล้วนะแล้วอย่างหมูสเต๊ะก็คือนุ่มมาก กินเพลินแบบไม่หยุดเลย ยิ่งกินกับขนมปังปิ้งคือดีมาก คือเป็นร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งเลยนะทุกคน ใครผ่านไปผ่านมาฝั่งท่าข้าม ก็ลองแวะมาชิมร้านนี้ได้นะทุกคน ร้านเขาจะเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสามที่คนไหนอยากมาลองก็ตามพลอยมากันได้นะ แล้วสายกินจุแบบพลอย เบิ้ลก๋วยเตี๋ยวเขามาอีกหนึ่ง นี่จะเป็นมาม่าแห้งหมูตุ๋นนะทุกคนเขามีพริกย่างกับกะปิมาให้ด้วย คือฟินมาก จริงๆ ช่วงนี้พลอยว่าพลอยกินเยอะมากเลยอะทุกคน พี่ๆว่าพลอยเริ่มแก้มออกแล้วไหมอะแต่ก็กินเก่งจริงๆอะค่ะ ช่วงนี้ก็ดีใจมากๆเลย มีพี่ๆหลายคนเริ่มมาทักพลอยแล้ว ใช่น้องพลอยที่ชอบรีวิวอาหารไหมที่เจอพลอยก็สามารถทักพลอยได้นะพลอยจะใจฟูมากเลยค่ะทุกคน ร้านนี้เขามีทองม้วนทำสดด้วยนะ กินอิ่มแล้วก็กลับไปทำงานต่อได้ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ